สวัสดีครับ ดี ไอ วาย Channel ครับชี้เป้าซื้อบ้านครับวันนี้มาอำเภอเสนาครับร้านแพรพันธ์ครับอยุธยาครับมาไม่ถูกโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปขอพิกัดได้เลยครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกเพราะบางคนมันเคยผ่านนะไม่นึกว่าทางเสนาจะมีบ้านขายก็วันนี้ก็มาแล้วครับเอามาฝากบ้านทรงมุกซ้อนครับท่านผู้ชมนะฮะหลังคารูปตัว แอล นะครับผสมผสานนะครับนี่ฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ครับ สี่สิบจุด ขอโทษที นะฮะสี่สิบ กว่ากว่านิดๆนะท่านผู้ชมเอาสี่สิบตารางเมตรละกันมีเหลี่ยมบ้านด้วยนะครับใครสนใจนะหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกนะฮะ หนึ่งห้องนอนนะครับหากอยากได้แบบนี้มีเหลี่ยมบ้านด้วยมุกยื่นด้วย ร้านแปรพันธ์มีสองหลังจริงๆท่านผู้ชมนะฮะถ้าใครอยากได้บ้านแบบเร่งด่วนไม่ต้องรอคิวใกล้เสร็จแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใส่กระจกลงสีพื้นแล้วก็ขัดนู่นนิดนิดหน่อยใส่มอบใส่คิ้วเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะนี่คือด้านหลังของตัวบ้านนะครับอาจจะมีสิ่งของเกะกะนิดหน่อยนะอย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมกิตติก็ พาชมเสานี่หน้าหกนะครับเสาหน้าหกนะฮะ เสาหน้าหกนะฮะอาจจะมีบางเสานี่หย่อนหย่อนไปนิดหน่อยครับท่านผู้ชมแต่ว่าบ้านมันต่ำไหมนะครับส่วนคนไหนอยากต่อเสาปูนเสาไม้ไอ้สูงกว่านี้นะครับ ก็คุยนอกรอบนะครับอาจจะมีค่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะหรือยังไงแล้วแต่ความสามารถลูกค้าต่อรองด้วยตัวเองนะครับนี่ฮะ บ้านทรง มุกซ้อนขอเรียกมุกซ้อนแล้วกันนะฮะจะได้ไม่ผิดคิวกันนะครับกับเจ้าของบ้านนะครับมีมานั่งหนึ่งตัวนะครับสามเมตรห้าสิบอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ทางเข้าก็อยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับนี่คือด้านข้างของตัวบ้านครับฝาแป้นเกล็ดหรือฝาทับซ้อนถ้าคนไหนชอบแนวนี้นะครับทำหัวเอาไปวางหัวไร่ปลายนาเอาไปทำรีสอร์ทซื้อถวายพระถวายแม่ชีทำกุฏิพระวางที่อยู่อาศัยทำจัดสวน สวยเสร็จใหม่ๆนะแต่ยังไม่เรียบร้อย นะฮะบ้านนี้เลยหลังนี้เลยครับสี่แสนห้าหมื่นบาทจัดไปดูจากกิตติลดได้อีก จะใช้ความสามารถของลูกค้านะครับ ไม่ต้องเกรงใจบอกว่าดูคลิปมาจากกิตตินะฮะมุ่งตรงมาเลยครับถึงแน่นอนโครงการขอพิกัดด้วยนะ โอเคครับระเบียงครับขนาดสองเมตรห้าสิบขอโทษทีนะฮะ คูณ สองเมตรห้าสิบคูณ สามเมตรห้าสิบนะครับนี่คือลักษณะของตัวบ้านนะครับเป็นประตูเป็นประตูบานสไลด์กระจกผสมกับ ลูกฟักนะครับช่วงล่างนะครับหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับการตีฝ้าเพดานก็ตีแนวเรียบเข้าบางใบนี่ฮะลักษณะการทำหยดน้ำนะครับโอ้โหหยดน้ำนี่ถือว่าสวยงามครับหยดน้ำตัวนี้นะครับโอเคนะฮะนี่คือลักษณะการทำบ้านร้านแพรพันธ์นะครับ ดี ไอ วาย Channel กิตติรับประกันว่าเพื่อนๆซื้อไม่ผิดหวังเรื่องด้านราคาเลยครับท่านผู้ชมนี่ห้องรับแขกนะครับสามเมตรห้าสิบคูณสามนะฮะ นี่ครับนี่คือหน้าต่างนะครับ นะเป็นแนววิโก้นะครับปิดเปิดบานเกี่ยวบานเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมนี่คือฝ้าเพดานใช้ไม้ตีแบบคล้ายๆท้องเรือโหมีบานประตูเปิดไว้ข้างหลังว่าเพื่อนๆต่อห้องน้ำห้องส้วมห้องครัวได้หมดเลยนะครับเป็นบานประตูไม้สักนะท่านผู้ชมน่าดูฮะ เป็นบานประตูไม้สักนะครับโอเคนะฮะอ่ะ นี่ครับผมนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับนี่บานประตูไม้สักท่านผู้ชมออกอีกแล้วเจ้านี้ให้ของดีลูกค้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมห้องนอนกระดาษสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะครับบ้านหลังนี้ลึกห้าเมตรห้าสิบเพื่อนๆสงสัยว่าหกมาจากไหนใช่ไหมครับหกมาจากการทำบ้านยื่นออกไปอีกห้าสิบเซนอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเหลี่ยมบ้านหรือว่ามุกเหลี่ยมของเหลี่ยมตัวบ้านนะครับให้มันกว้างขึ้นนะครับอ่าแต่ใต้เสาข้างล่างนะอาจจะเสาอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบอ่าแต่ว่าเมื่อทำเหลี่ยมบ้านออกไปห้าสิบเซนกลายเป็นหกคูณสามเมตรห้าสิบหก สามสิบแปดอีกห้าสิบโอ้โหรวมยี่สิบกว่าตารางเมตรก็แล้วกัน โอเคครับนี่คือลักษณะการตีฝ้าเพดานของบ้านหลังนี้นะครับ ดี ไอ วาย Channel ชี้เป้าซื้อบ้านพื้นที่สี่สิบตารางเมตรท่านผู้ชมจัดไปมีหนึ่งระเบียงมีหนึ่งห้องรับแขกมีหนึ่งห้องนอนเดี๋ยวเพื่อนๆบอกหืมทำไมไม่กั้นสองห้องคุยนอกรอบได้ท่านผู้ชมนะถ้ากั้นคุยนอกรอบสั่งทำได้โอเคครับกดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมบอกว่าดูมาจากกิตตินะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปเคาะคำว่าเพิ่มเติมเลยครับเจอแน่นอนครับโอเคนะครับ วันนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ